สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะมาตามสูตรคำนวณของเซียนบ้านดุงนะคะ แล้วก็จะตามหวยซอง50,000กับเซียนนำน้ำชม งวดที่ผ่านมาเซียนบ้านดุงออกกับช่องแพรพารวยเฮางวดแรกน้ำชม เลขที่เพิ่นจัดให้นะคะ หวยซอง50,000เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นฟันไปที่เลข6น้ำชม เลข6ตัวนี้มาเต็มๆเลยน้ำชม แล้วก็เลขจับคู่ที่เพิ่นจัดให้นะคะ หวยซอง50,000งวดที่ผ่านมา เน้นไปที่67ชุดเดียวน้ำชม ถ้าผู้ใดได้กลับหัวไว้ก็คงจะได้โชคได้มานะคะสำหรับเลขหวยซอง50,000น้ำชมหน่อยๆเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็สูตรของเซียนบ้านดุงงวดที่ผ่านมาเพิ่นตัดเลข3ออกไปน้ำชมตัวร่องเนาะค่ะเป็นเลข3เพิ่นฟันไปที่36เลขออก603น้ำชม เป็นที่น่าเสียดายคักเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งเลขแลนมาเต็มๆน้ำชม งวดนี้ลุ้นต่อเลยว่า เลขคำนวณของเซียนบ้านดุงนะคะ งวดที่2ที่ออกกับช่องแพรพารวยแล้วก็หวยซอง50,000จะได้เป็นแนวทางโตใดแบบใดนะคะ แล้วก็เลขจับคู่ของเพิ่นจะได้เป็นโตใดนะคะ เลขวิ่งเลขแลนนี่ก็น่าสนใจน้องชมเพราะว่าแม่นอีหลีนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนนะคะ ให้เซียนบ้านดุงเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่นเซียนบ้านดุงบ่ค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค มาตามในโค้งสุดท้ายเลยค่ะเซียนหวยซอง50,000งวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นปังนะคะเซียนเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดได้กลับหัวไว้นะคะ ที่เซียนเน้นให้งวดที่ผ่านมานะคะซอง50,000เน้นโตเดียวคือ67นะคะ เลขออกกลับหัวเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับ
เป็นเตียตาเสียดายค่ะงวดที่ผ่านมาเฮาบ่ได้กลับหัวไว้นะคะ67กับกลับหัวเป็น97แต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นฟันตัวเดียวคือเลข6บนล่างนะคะ ปังอีหลีนะคะงวดที่ผ่านมาเอางวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับเลขเซียนบ้านดุงเฮาเลขสายวิ่งบ่ผิดหวังนะคะ งวดนี้ได้มาแล้วบ่ค่ะสำหรับซอง50,000
ว่าอะไรครับ
ค่ะเอาเลขของเซียนเองเด้อค่ะเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเค งวดนี้ก็ขอแนวทางแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยคือเก่าเด้อค่ะเด้อขอให้ได้โชคได้มาน้ำกันเนาะค่ะงวดนี้เซียนบ้านดุง ค่ะ ของเซียนเองเลขวิ่งเลขแล่นได้เป็นตัวใดนะคะเซียน
สามตัวคือเก่าเหรอครับ
ค่ะ สามตัวคือ
859ครับ
วิ่ง สามตัว8
8
5แล้วก็9ค่ะ
ครับ วิ่งที่9ครับงวดนี้บน
อ๋อฟันที่9ตัวเดียวเนาะค่ะเซียน
ครับ
เดี๋ยวนะ ฟันไปที่เลข9เน้นๆค่ะบนล่างบอกค่ะเซียนหรือบนอย่างเดียว
ครับครับบนล่างครับ
โอเคค่ะสายวิ่งสายรูดพิจารณาเอาเนาะค่ะ เน้นบนล่างค่ะ บัดที่นี้จับคู่ให้แน่ค่ะเซียนเมื่อนี้
กับคู่เลย
ค่ะ
ก็95ครับ
จับคู่มี95ค่ะ
98ครับ
98ค่ะ
9วันนี้ก็85ครับ
95 98แล้วก็85เนาะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็3ชุดนี่บอกค่ะเซียน
ครับ
โอ้ฟันให้หน่อยๆเลยนะคะ จัดให้
ครับ
บัดนี้95 98แล้วก็85นี่3ชุดนี่เซียนมักตัวใดหลายกว่าหมู่ค่ะ
มา98ครับ
ฟันไปที่98นะคะ
ครับ
โอ้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆแล้วค่ะเลขเซียนบ้านดุงเป็นตาลุ่นนะคะเพราะว่าจัดให้น้อยๆเน้นๆเลยนะคะ อ้าว ทีนี้กะมาหอด ที่แฟนช่องเฮารอคอยแล้วนะคะ หวยซอง50,000นะคะเซียนเนาะ ซอง50,000อ้าว
คนถึงน้ำไม่หลายได้หรอครับ
เลข ซอง50,000นี่บอกค่ะ
ครับ
แสดงว่าเพิ่น
พระเจ้าหัน6เป็น9ไหม
โอ้เพิ่นเด่นเป็นเนาะค่ะ
จะผมลงคลิปไปมือเดียวอันของแม่ครัวพารวยได้2-3 หมื่นอยู่นะ
ป๊าด แสดงว่า ผู้ที่เล่นผู้ที่เพิ่นเล่นเป็นมักเล่นเนาะคือว่าเพิ่นจะ
ครับเขาเจ้ามักวิ่งนะครับ
เลขวิ่งนี่คือได้เต็มๆเลยเนาะเซียนเนาะ
ครับบนล่าง
เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นฟันให้โตเดียว6เนาะค่ะบนล่างบัดนี้โตเน้นเพิ่นก็เน้น6
ครับ
7ชุดเดียวเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ
ก็คือมันเลขบ่หลายชุดอะเลขน้อยชุดมันก็เป็นตะลุ่นเนาะ ได้เทิงวิ่งได้เทิงเลขจับชุดเนาะค่ะจับคู่ โอเคค่ะเซียนเอา
ครับ
50,000เฮา งวดนี้ลุ่นต่อเลยนะคะเอาได้เป็นตัวใดเนาะค่ะ50,000
วันนี้บ่ครับ
ค่ะ
อันก็เลขซึ่งนี่แหละครับมา859นี่แหละครับ
เอ้า50,000ก็คือชุดเดียวนี่บ่คะเซียน
ครับเลขคำนวณต่างหากครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
859นี่คือหวยซอง50,000เนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับครับ
อ๋อ โอเคชุดนี้คือหวยซอง50,000เนาะค่ะอ้าวบัดนี้ เลขต่อไปแสดงว่าชุดแรกนี่เป็นหวยซองต่อไปจะเป็นเลขเซียนเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็สูตรคำนวณเนาะค่ะ
ครับ
คำนวณเซียนเฮา
คำนวณวิ่ง8กับ9แล้วครับให้2ตัวบน
ค่ะ วิ่ง8กับ9เนาะค่ะ
ครับ
เน้นๆเลยนะคะ ศพ8กับ9นี่มักซ้ำกันคือเก่าบ่ค่ะเซียน
ครับ
โอเค
คือว่าหัน เราเพิ่นตัด3ออกก็ออก30นี่ดิ
แมนเห็นบ่ที่แพ้ว่าไอ้โตก็เลยว่าเจ้าตัด3ก็เลยว่าเอาไว้เป็นโตกันซะ โอ้ยงวดบางยาถ้าแม่นเติมศูนย์ใส่นี่จัด3ตัวแตกเนาะไอ้โตกันเนาะ36 กับ37แหม
ครับ ครับครับ
อ้าว
ครับครับ
บัดที่นี่ก็เลขวิ่งเลขแลนของเซียน8กับ9แล้วเนาะค่ะจับคู่ได้ตัวใดเนี่ยค่ะสูตรเซียนเฮา
ครับจับคู่ ได้8 7ครับ
จับคู่มี8 7ค่ะ
8 5ครับ
แล้วก็มี8 5ค่ะ
9 5ครับวัน
แล้วก็9 5เนาะค่ะ โอ้
9 8ครับ
แล้วก็มี9 8ค่ะ 4ชุด4หางคือเก่า
เอาล่างนึงบ่ครับเอาล่างนึงบ่ครับเงิน
ได้เอาจัดเลย
ล่างกับเขาที่วางหัน78
เอา
7 7 9เลย
อ๋อค่ะ งวดที่ผ่านมาเซียนออกช่องแพร่พระรวยให้แต่บนเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะเสียดายคักเนาะเอางวดนี้จัดล่างนำเนาะค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ
ล่าง ตัวใดคะล่าง
4กับ5ครับ
ล่างมี4กับ5ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จับคู่ครับ
ค่ะ
จับคู่4 2ครับ
มี4 2ค่ะ
4 3ครับ
4 3ค่ะ
แบบนี้ก็5 2ครับ
5 2ค่ะ
5 3ครับ
แล้วก็5 3นะคะ
เล่นไปที่4 2ครับงวดนี้
อ๋อค่ะงวดนี้เน้น4 2นะคะชุดเดียวนะคะเซียน
ตัวเดียวเลยครับตัวเดียวเลยครับ
ฟันเน้นๆเลยนะคะเอา
ครับ
ของเซียนนี่เลขบนมีโตเน้นบ่คะเซียน
เน้นที่ ที่998ครับ
เน้นไปที่98ค่ะ
ครับ
ก็คือว่ามาแนวเดียวกับซอง50,000เลยนะคะเซียนเนาะ
ครับ
เอาเซียนเลข98นี่เป็นตากลับหัวบ่งวดนี่หรือจังใด
กลับอยู่ครับกลับเนี่ยมันเล็กหน่อยโตครับต้องกลับเรื่อย
มา ให้เดี๋ยว เลข98น่าจะ กลับหัวเป็น96 6 68บ่หรือว่าบ่มัก
ก็อาจจะเป็น68ก็ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกลับหัวไว้เลยนะเซียนเนาะ 68เนาะ
ครับครับครับ
เป็นตัวกันไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
เพื่อเพราะว่างวดที่ผ่านมาเฮาพลาดคักเนาะบ่ได้กลับหัวไว้ให้เพิ่นถ้ากลับหัวไว้นี่อุ้ยระเบิดลงเลย
ครับ โอ้
งวดแรก เสีย
ผู้ใดอยากได้นี่น้ำโทรมาหาว่าสันครับ
ค่ะอุ้ยขอบคุณเซียนหลายๆเด้อที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวย
ครับแม่นแนวทาง คนบ่เคยเห็นนะ
แม่นเพราะว่า
อันซึ่ง ให้น้อยตัวนึงก็จะเอามาให้หลาย
แม่นแม่นแม่น
บางหันผมฟันลางผมฟันเก้ากับตักไงที่บางหัน
นั่น โอ้ยเสียดายค่ะ
เขาเจ้าก็ซื้อเก้าเกตแล้วออกเก้าเกตเลยเขาเจ้าโทร้มา
ค่ะ โอ ยระเบิดลงเลยเนาะ
ครับ
เสียดายค่ะเสียดายที่เพิ่นบ่ได้ฟันลางให้เฮาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาคันแม่นไฟฟันลางก็คือจับทางถือกเลยเนาะเซียนเนาะเพราะว่าที่ฟันให้67เนาะค่ะอ้าวงวดนี้เพิ่นเน้นให้เทิงบนเทิงล่างแล้วก็เลขโตที่เพิ่นมักอีหลีเพิ่นก็เน้นให้แล้วนะคะขอให้แตกปังๆขอให้ดังไปทั่วโลกค่ะเซียนขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ FC แฟนช่องเด้อเซียนเด้อขอให้เซียนได้โชคได้หมานและก็แฟนช่องได้โชคได้หมานกับเซียนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินแล้วนะคะ งวดนี้นะท่านผู้ชม เซียนบ้านดุงฟันธงจัดให้น้อยๆเน้นๆนะคะ เลขเซียนเฮาเพิ่นบ่คัดให้หลายชุดหลายหางน้ำชม เลขซอง50,000กะมาแนวเดียวกันกับเซียนอีกแล้วน้ำชม ซอง50,000งวดนี้เพิ่นจัดให้มา มี8มี5มี9ฟันไปที่เลขเก้านะคะสายวิ่งสายรูดเน้นบนล่างน้ำชม แล้วก็เลขจับคู่3ชุดคือ95 98แล้วก็85นะคะเน้นชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือ98น้ำชม บาทที่นี่เลขเซียนเฮาเนาะค่ะเซียนบ้านดุงเพิ่นจัดแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างน้ำชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันแต่บนให้เป็นที่น่าเสียดายคักนะคะเลขล่างเพิ่นมาเต็มๆงวดนี้เพิ่นฟันให้เทิงบนเทิงล่างเลยน้ำชม จัดให้เลขบนมี วิ่ง8กับ9นะคะจับคู่มี87 85 95 98น้ำชมงวดนี้ให้กันกับหัวไว้นะคะระหว่าง98กับ68น้ำชมฟันไปที่98เม็ดเดียวเน้นบนนะคะแล้วก็เน้นล่างน้ำชม วิ่ง4กับ5จับคู่มี42 43 52แล้วก็53นะคะ เน้นชุดเดียวหางเดียวเน้นๆคือ42ท่านผู้ชมงวดนี้ผู้ใดมักสูตรของเซียนบ้านดุงกับแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะพิจารณาเอานะคะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคๆมันๆนึงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ